มาดูคนแรกเลยดีกว่าครับ คนนี้ครับคริสเตียน อีริคเซนนะครับเป็น
ครับ
มิดฟิลด์อัจฉริยะของทีมชาติเดนมาร์กซึ่ง ปีนี้ก็เพิ่งลงเล่นไปนะฮะเมื่อวานนี้นี่เองนะในฟุตบอลโลกปีนี้นะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะหลายคนอาจจะไม่คิดว่าเขาจะสามารถกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกเพราะภาพที่เห็นเนี่ยเขาถ่ายเซลฟี่ตอนที่รักษาตัวจากอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันที่เซลฟี่ตัวเองในโรงพยาบาลนะก็ถือว่าไม่ผิดนะ นี่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าถ้าถ่ายเซลฟี่เองเนี่ยไม่ผิดนะแต่ถ้าเกิดไปถ่ายญาติด้วยกันเนี่ยแล้วไปติดบุคลากรทางแพทย์เนี่ยอาจจะโดนพิษได้นะแต่นี่เขาถ่ายเซลฟี่ตัวเองก็อาจจะมีปัญหาคือที่ท้าถ่ายเนี่ยคือเป็นการ บอกว่าตัวเองปลอดภัยแล้วนะหลังจากมีการเรียกว่าหัวใจหยุดเต้น เฉียบพลันกลางสนามเลยนะครับซึ่งพอมีประเด็นเนี้ย คนที่ต่อต้านวัคซีนก็เอาเรื่องของเขาไปบิดเบือนนะครับเป็นการข่าวปลอมข่าวนี้เขาบอกว่าคริสเตียน อีริคเซนนะมีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันกลางสนามหลังฉีดวัคซีน Pfizer นะครับแล้วเจ้าของ ตัว Twitter ตัวนี้นะครับไม่ใช่คนธรรมดาด้วยนะฮะชื่อลูบอสโมเทลเป็นแพทย์นะและบล็อกเกอร์ชาวเช็กไม่รู้ว่าตัวจริงหรือเปล่านะแต่ว่าเนี่ยชื่อนี้เลยมีตัวตนนะครับ เขาก็บอกเลยว่าสาเหตุที่คริสเตียน อีริคเซนนะฟุตบอลทีมชาติเดนมาร์กวัย 29 ปีนะยังหนุ่มอยู่เลย มีอาการภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนะหรือ sudden cardiac arrest เนี่ย เป็นเพราะเกิดจากอาการไม่พึงประสงค์จากวัคซีนโควิด -19 ของ Pfizer นี่ชื่อผู้ชื่อยี่ห้อเลยนะครับ ซึ่งฉีดก่อนจะร่วมเดินทางไปแข่งขันเนี่ย ไม่กี่วันนะครับ โดยอ้างข้อมูลเนี่ย มาจากนะหัวหน้าทีมแพทย์ของทีมอินเตอร์มิลานนะต้นสังกัดของคริสเตียน อีริคเซน ในประเทศอิตาลี นั่นเองนะคือเรียกว่ามีคนมายืนยันด้วยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าอาการ หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเนี่ยเป็นอาการเกี่ยวกับหัวใจที่ค่อนข้างรุนแรงครับแต่ว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิดกับอาการหัวใจวายหรือ heart attack นะ ภาพนี้ก็มีการแสดงให้เห็นเลยว่ามันต่างกันยังไงอย่างอันขวาเนี่ยก็คือ หัวใจวายนะครับ heart attack เนี่ยมันจะเกิดขึ้น มันมาจากปัญหาการไหลเวียนโลหิตเกี่ยวกับเส้นเลือดในหัวใจนะครับมันมีอะไรอุดตันเนี่ยทำให้การไหลเวียนโลหิตเนี่ยมันมีปัญหาทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงในสมองหรือว่าต่างๆส่วนอันซ้ายก็คืออาการที่คริสเตียน อีริคเซนเป็นก็คือหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเนี่ยปัญหามันมาจากเรียกว่าระบบไฟฟ้าในหัวใจเนี่ยมันมีความผิดปกติทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าอาการหัวใจเต้นผิดปกตินั่นเองนะพอมันเต้นไม่ผิดปกติเนี่ย จังหวะมันไม่ได้เนี่ยการสูบฉีดเลือดเนี่ยมันไม่เพียงพอนะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองหรืออวัยวะอื่นเนี่ยไม่เพียงพอนะ ซึ่ง สัญญาณที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอันขวาหัวใจวายเนี่ยบางทีเขามีสัญญาณมาก่อนเป็นวันหรือเป็นสัปดาห์ก็มีนะ แต่อันซ้ายเนี่ยหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเนี่ยบางทีไม่ส่วนใหญ่จะไม่มีสัญญาณเลยนะมันจะเหมือนหลายคนที่เป็นก็คือมันวูบไปเลยนะตัดฉากไปเลยรู้ตัวอีกทีก็ ฟื้นมาเรียกว่า ต้องมีคนเรียกว่าช่วยเหลือไปแล้วนะซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นนะแล้วเป็นทีเดียวเนี่ยคือวูบไปเลยคือถ้าเกิดเป็นในสถานที่ที่มีคน อยู่ด้วยเนี่ยคอยช่วยปฐมพยาบาลเนี่ยก็ถือว่ายังโชคดีนะแต่ถ้าเกิดเป็นโดยที่ไม่มีใครช่วยเหลือเนี่ยเรียกว่าอันตรายมากนะเขาบอกว่าการที่จะช่วยคนที่มีปัญหาเรื่องหัวใจให้ฟื้นขึ้นมาเนี่ยเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากเขาบอกว่าถ้า มันเปอร์เซ็นต์ในการรอดเนี่ยจะหายไปทุก1นาที1นาทีเท่ากับ 10% สมมุติถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บเนี่ยวูบไปเนี่ย ช่วยได้ใน1นาทีเนี่ยโอกาสรอดคือ 90% แต่ถ้านานไปเรื่อยๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะลดลงเรื่อยๆนะถ้าเกิด10นาทีเนี่ยโอกาสรอดคือน้อยมากนะครับ เรียกว่า เป็นสิ่งที่อันตรายจริงๆครับแล้วมันเกิดขึ้นนะฮะอย่างที่บอกย้อนไปเมื่อประมาณ1ปีครึ่งที่แล้วนะฮะ วันที่12มิถุนายน วันนั้นคริสเตียน อีริคเซนและทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยเปิดสนามนัดแรกนะในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะฮะ แข่งกับทีมฟินแลนด์ตอนนั้นนาทีที่42นะใกล้จะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วจะเตรียมจะพักอยู่แล้ว ทีมเดนมาร์ก ได้ลูก เรียกว่า ทุ่ม ฝั่งอยู่ไกลจากสนามนะ แต่พอทุ่มมาแล้วคริสเตียน อีริคเซนเนี่ยล้มไปเลยนะฮะ โดยไม่มีใครเข้าไปทำอะไรเลยอยู่ดีก็ล้มไปเลยคนก็ตกใจมากนะ ภาพที่เห็นก็คือ เพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยมายืนล้อมกันเพื่อไม่ให้ภาพที่ไม่ควรเหมาะสมเนี่ย ถ่ายทอดออกไปทางโทรทัศน์แต่ถึงจะยืนหันหลังเนี่ยแต่การที่เขาทำ CPR เลยเนี่ยเขาได้ยินแล้วนะว่าคริสเตียน อีริคเซนเนี่ยเหมือนตอนนั้นเขาบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วก็คือไม่มีชีพจรแล้วนะ หลายคนที่ได้ยินเสียงเนี่ยก็คือรู้แล้วว่าโอกาสที่เพื่อนจะเสียชีวิตเนี่ยมีสูงมากนะเหมือนว่า กำลังอยู่ยื้อชีวิตกลับมานะครับตอนนั้นเรียกหลายคนเนี่ย ช็อกกันมากคนที่ดูถ่ายทอดทางโทรทัศน์ตอนนั้นคือไม่สนใจเรื่องผลบอลแล้วอะ เอาใจช่วยคริสเตียน อีริคเซนกันหมดเลยครับแต่สุดท้ายเนี่ย ก็มีภาพถ่ายว่าเขา ฟื้นคืนสติผงกหัวขึ้นมาได้ตั้งแต่อยู่ในสนามเลยนะครับ ตอนนั้นวิธีที่ใช้ก็มีทั้ง CPR มีการกระตุก หัวใจด้วยไฟฟ้านะทำหลายอย่างเลยจนสุดท้ายก็กู้ชีพขึ้นมาได้นะถือว่าเป็นอะไรที่ เรียกว่าปาฏิหาริย์เหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีนักฟุตบอลหลายคนเนี่ย ที่มาเล่นทัวร์นาเมนต์ขั้นกลางระหว่าง การแข่งขันในสโมสรเนี่ยคือมาขั้นกลางมาเล่นทีมชาติแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ โดยเกี่ยวกับโรคหัวใจเนี่ยมีหลายรายนะฮะ อันนี้ก็คือตอนแรกคนคิดว่าจะเสียไปแล้วแต่ก็สามารถกู้ชีวิตขึ้นมาได้นะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นข่าวที่ทั่วโลกสนใจมากยิ่งกว่าผลบอลอีกนะซึ่งทาง คนที่ต่อต้านวัคซีนอย่างคนที่ลูบอสโมเทอร์เนี่ยก็ไปบอกว่าเนี่ยเพราะว่าไปฉีดวัคซีนโควิด -19 ไงแล้ววัคซีนเนี้ยมีการรับรองว่ามันอาจจะเกิดปัญหาหัวใจอักเสบนะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเยื่อหุ้มใจอักเสบแล้วพอนักฟุตบอลคนนี้ไปฉีดก็เลยมีปัญหานะครับแล้วก็อ้างด้วยว่ามาจากทีมแพทย์ของสโมสรนะซึ่งต่อมานะฮะ ก็มีการไปสัมภาษณ์นะฮะตัวผู้อำนวยการสโมสรเลยว่าตกลงคริสเตียน อีริคเซนเนี่ยฉีดวัคซีน Pfizer จริงไหมนะคือทางเนี้ยข่าวออกมาเลยนะว่า ตกลงเขาไม่เคยฉีดวัคซีนไม่เคยติดโควิดด้วยซ้ำนะฮะไอ้ที่อ้างมาที่มาแชร์กันเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยนะครับอันนี้คนก็เอาไป รีทวีตกับเจ้าของนะฮะ Twitter ของรูบอสมอเตอร์เนี่ยหยุดเผยแพร่ข่าวปลอมได้แล้วเนี่ยทางต้นสังกัดเนี่ยสโมสรเนี่ยเขาก็บอกเลยโควิดก็ไม่เคยติดวัคซีนก็ยังไม่ได้ฉีดแล้วมาอ้างว่าเป็นสาเหตุจากวัคซีนได้อย่างไรนะคือไม่มีมูลอะไรเลยครับ แต่คำถามก็คือนะหลายคนก็สงสัยว่าแล้วมันเกิดขึ้นกับนักฟุตบอลที่อายุแค่29 ปีได้อย่างไรฮะการหัวใจ หยุดเต้นเฉียบพลันเนี่ยดูมันอันตรายมากเลยนะเขาก็ไปถามทางปีเอโลโวปินะแพทย์ประจำสโมสรอินเตอร์มิลานอย่างที่เห็นในภาพนี้นะฮะ เขาได้เปิดใจต่อทางสื่อในประเทศอิตาลีบอกว่าคริสเตียน อีริคเซนเนี่ยเขารับการตรวจสอบร่างกายก่อนการแข่งขันฟุตบอลยูโรจะเริ่มไม่กี่วันเองนะ แล้วก็ไม่พบสัญญาณเตือนเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพใดๆเลยนะเรียกว่าเป็นอันตรายที่เรียกว่าซ่อนอยู่ลึกมากนะเขาตรวจแล้วแต่ไม่เจอนะครับอันนี้คือก่อนแข่งขันไม่นานย้อนไปอีกฮะสมัยที่เขาเล่นในประเทศอังกฤษก่อนหน้านี้นะ ทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ ทางแพทย์ของสโมสร นะฮะก็บอกว่านักฟุตบอลที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ แม้จะมีการป่วยเล็กน้อยหรือไม่แสดงอาการนะครับก็อาจประสบปัญหาเกี่ยวกับหัวใจจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นะครับแต่ตัวคริสเตียน อีริคเซนเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจในสมัยที่ลงเล่นในประเทศอังกฤษเลยนะก็คือเรียกว่าประวัติตั้งแต่ค้าแข้งฟุตบอลมาเนี่ยเขาไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจเลยอยู่ดีๆมัน มาเกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอลยูโรครั้งที่แล้วแล้วก็เกือบจะเอาชีวิตเขาไปเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า นะนี่คือภาพล่าสุดเมื่อวานนี้นะที่เขาลง กลับมาเล่นฟุตบอลโลกได้เนี่ยหลังจากนั้นแค่ประมาณปีกว่าๆนั่นเองเรียกว่าเป็นอะไรที่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยหลายคนไม่คิดนะว่าเขาจะกลับมาได้นะ เรียกว่าแต่ก่อนที่เขาจะกลับมาได้เนี่ยถือว่าต้องเรียกว่าต่อสู้หลายอย่างคือต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อแก้ไขปัญหา อาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันและสิ่งที่ต้องทำก็คือเอาเครื่องกระตุกสัญญาณไฟฟ้าหัวใจเนี่ยฝังเข้าไปในร่างกายเลยครับ คือช่วยตรวจสอบสัญญาณไฟฟ้าในหัวใจว่ามันไม่มีความผิดปกติทำให้หัวใจเต้นเร็วหรือผิดจังหวะไปนะครับซึ่งการที่เขาผ่าตัดไอ้สิ่งนี้อยู่ในร่างกายเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถเล่นฟุตบอลในประเทศอิตาลีได้นะเพราะอิตาลีเนี่ยเขามีกฎหมายชัดเลยว่านักกีฬาที่มีการฝังไอ้ตัวเครื่องกระตุกสัญญาณไฟฟ้าหัวใจหรือ ICD ห้ามแข่งนะเขาเลยต้องย้ายไปกลับมาเล่นที่อังกฤษนะและสุดท้ายก็สามารถกลับมาเล่นฟุตบอลได้ตามเดิมนะครับ